สำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยมีรากฐานมาจากการศึกษาผู้ใหญ่ ในยุคของพระยาพหลพลพยุหเสนาซึ่งได้จัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาเรื่องการจัดแนวทางการศึกษาผู้ใหญ่ให้รัฐบาลดำเนินการ จวบจนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม จึงได้จัดตั้งกองการศึกษาผู้ใหญ่ขึ้น ในสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่ไม่รู้หนังสือได้รับการศึกษาจนอ่านออกเขียนได้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในยุครัฐบาลพลเอกเกรียงศักดิ์ชอมะนันท์เป็นนายกรัฐมนตรีได้ยกฐานะการจัดการศึกษานอกโรงเรียนขึ้นเป็นกรมการศึกษานอกโรงเรียน กระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กรมการศึกษานอกโรงเรียนปรับเปลี่ยนเป็นสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียนสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการอันเป็นผลสืบเนื่องจากการปฏิรูปการศึกษา ต่อมาได้มีการประกาศใช้พระราชบัญญัติส่งเสริมการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยและมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมาจึงได้มีการปรับเปลี่ยนสำนักบริหารงานการศึกษานอกโรงเรียน เป็นสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย หรือสำนักงานกศน.อยู่ภายในสังกัดสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการมีบทบาทหน้าที่และภารกิจด้านการศึกษาขั้นพื้นฐาน การศึกษาต่อเนื่อง และการศึกษาตามอัธยาศัย จากการดำเนินงานดังกล่าวสถานะกศน.ในบทบาทสำนักงานมีข้อจำกัดหลายเรื่องส่งผลให้การบริหารจัดการระดับพื้นที่นั้นทำได้ไม่เต็มที่จึงปรับเปลี่ยนโครงสร้างเพื่อการบริหารงานให้มีประสิทธิภาพโดยยกระดับจากสำนักงานกศน.เป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ในวันที่ สิบแปด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักงานกศน.มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สู่พระราชบัญญัติส่งเสริมการเรียนรู้พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีผลบังคับใช้ในวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา กรมส่งเสริมการเรียนรู้มีหน้าที่อะไร กรมส่งเสริมการเรียนรู้หรือสกร.มีหน้าที่ในการจัดส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง การเรียนรู้ตลอดชีวิตมีเป้าหมายเพื่อจัดให้มีระบบกระตุ้นแนะหรืออำนวยความสะดวกด้วยวิธีการใดๆให้ทุกคนได้สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองในเรื่องที่สนใจหรือตามมีความถนัด สอง การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเองมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาศักยภาพทักษะและความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านตามความถนัดของตนเองการประกอบอาชีพการพัฒนาอาชีพการยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองครอบครัวชุมชนสังคมหรือเพื่อประโยชน์แห่งความรอบรู้ของตน สาม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับมีเป้าหมายเพื่อจัดการเรียนรู้ ให้แก่ผู้ซึ่งอยู่ในวัยเรียนแต่ไม่ได้รับการศึกษาในสถานศึกษาหรือผู้ซึ่งพันวับที่จะศึกษาในสถานศึกษาหรืออยู่ในพื้นที่ทุรกันดารเพื่อให้ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานตลอดจนส่งเสริมสนับสนุนเพื่อให้ได้รับการศึกษาสูงกว่าระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานตามศักยภาพของผู้เรียน แนวคิดเพื่อแสดงให้เห็นถึงประวัติความเป็นมาของสกร.ในอดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตของสกร.อำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อสร้างความศรัทธาและความเชื่อมั่นที่จะก้าวสู่การเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้กับภารกิจใหม่ที่สกร.อำเภอพระนครศรีอยุธยาจะร่วมกันพัฒนาองค์กรให้เติบโตอย่างเข้มแข็งเข้าได้อย่างทั่วถึงและเท่าเทียม อำนวยการผลิตโดยนางอรนุชคงฉิมครูคศสามรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการ สกร.อำเภอพระนครศรีอยุธยาเรียบเรียงและตัดต่อโดยนายอานนท์หมู่สิริครูกศน.ตำบล